ครับผมพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะครับเมื่อคืนมีรถ TOYOTA ALTIS นะครับ 1.6G เข้ามาประมาณ 5 คันนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรถกันเลยครับผมด้านหลังครับผมเป็นรถยนต์ Toyota นะครับ Altis เครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะครับเข้ามา 5 คันนะเดี๋ยวผมพาเดินดูทีละคันเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะอันนี้ก็ คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแจ้งไปว่ารถจะเข้ามาในเดือนนี้ทั้งหมด200 คันนะครับก็นี่ วันแรกครับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว5คันนะ นี่ผมพาเดินดูนะครับทีละคันเลยแล้วกัน เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับทุกคันเลยนะทั้งโกดังเลย ครับผม นี่ ภายในครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะ ภายในก็ เช่นเคยนะครับปุ่ม start นะครับกระจกไฟฟ้านะนี่ภายในนะครับเป็นสีเบจนะครับ สีเบจนะ อันนี้รถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับก็ ค่อนข้างเลอะนิดนึงนะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ นะ นี่ครับผม คันนี้ก็ เดิมๆนะ เดิมๆก็ ยังไม่มีการทำสีนะครับผม รถก็ เลอะๆหน่อยนะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมเราจะทำความสะอาดให้นะครับก่อนรับรถนะครับผม คันนี้เดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะเหมือนกันนะครับน็อตยังไม่ขยับนะ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ เดิมๆนะยาแนวยังเดิมอยู่นะยังไม่มีการชนหนักนะครับ คันต่อไปนะครับเหมือนกันเช่นเคยนะครับเครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G นะครับสีบรอนซ์เงินปี 2018 นะ รอบๆก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับก็เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า เหมือนกันนะครับทุกคันเลยนะ สำหรับคันนี้นะครับนี่ เลขไมล์นะครับ 120,000 กิโลเมตรนะครับผมมีปุ่มสตาร์ทนะครับกระจกไฟฟ้านะ เหมือนเดิมนะครับเกียร์ออโต้นะปี 2018 นะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจครับผม นะ เหมือนกัน รุ่น G นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เช่นเคยนะครับก็รถ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็เลอะนิดนึงนะ เท่าที่ดูคันนี้ก็ สวยอยู่นะครับเดิมๆนะ ด้านหลังครับผม โอเคคันนี้ก็ได้ครับได้อยู่นะ เดิมๆนะครับผม ยาแนวเดิมครับนะนี่ โอเค คันต่อไปเลยนะครับ เหมือนกันครับเช่นเคยครับเครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G นะ อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับพอดีผมอยู่ในโกดังนะนี่ รอบๆสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับ 136,000 กิโลเมตรนะครับผมก็เป็นปุ่ม Push Start นะครับกระจกไฟฟ้าเช่นเคยนะเกียร์ ออโต้นะนี่นะ ก็จะเหมือนกันทุกคันนะครับ ประมาณนี้นะกระจก มองข้างปรับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกบานข้างก็เป็นไฟฟ้านะนี่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะนี่ เหมือนกันทุกคันนะ ด้านในนะครับทั้ง ด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นสีเบจเหมือนกันหมดนะเบาะหนังครับผม เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องนะครับคันนี้กัน คันนี้เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจน่าจะเคยทำสีฝากระโปรงนะครับคันนี้นะ แต่คานเดิมนะครับคานยังไม่มีรอยขยับนะแต่ฝากระโปรงไม่มั่นใจนะครับต้อง ดูสว่างๆนิดนึงนะครับ นี่ แต่ว่าไม่มีชนหนักนะครับเพราะถ้าชนหนักยังไงก็ต้องเข้าไป ที่ คานอยู่แล้วนะนี่ด้านหลังก็เดิมครับฝาเดิมฝาหลังเดิมนะ ห้องสัมภาระท้ายก็เดิมนะครับยาแนวเดิมนะ อันนี้แค่ฝุ่นนะครับเดิมนะ คันต่อไปนะครับผมนี่ เครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G เช่นเคยครับสีบรอนซ์เงินนะ นะครับนี่รอบๆนะครับผม เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับเหมือนกันหมดนะทุกคันเลย ภายในนะครับ ขอเปิดใหม่อีกที สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรครับผมนะเหมือนเดิมนะครับก็รถเหมือนกันหมดนะครับมีปุ่ม Push Start นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันหมดนะครับเกียร์ อัตโนมัตินะเหมือนกันนะครับภายในเป็นสีเบจนะครับเบาะหนังนี่ นะ ก็จะเหมือนกันหมดนะครับก็จะต่างกันแค่เลขไมล์นะครับสภาพรถพอๆกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับของคันนี้ ยังนะครับคันนี้เดิมๆนะเดิมๆนะ โอเค คานเดิมนะครับฝาเดิมนะ ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิม ยังไม่เคยทำสีนะชนหนักมีไหม เดิมครับนะยาแนวเดิมนะยังมีอยู่นะครับผม ไม่เคย ครับไม่เคยชนหนักนะครับผม คันต่อไปครับ เช่นเคยครับเครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G สีบรอนซ์เงินนะครับปี 2018 นะครับ ปึ๊บให้ดูรอบคันก่อนนะ นี่คันนี้คันนี้มีตำหนินิดนึงนะด้านหน้านะครับผม แต่ก็ แล้วก็ที่ฝากระโปรงนะเราทำให้นะครับทางเราทำให้หมดนะไม่ต้องกังวลนะครับผม ถ้าเข้ามาดูรถแล้วถูกใจก็ ทำเรื่องจองได้เลยนะครับผม หรือถ้าสะดวก จะจองก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจองกันไวมากเลยนะ จองก่อนแล้วก็มาดูรถไม่ถูกใจ ทำเรื่องคืนให้ได้นะครับผม นี่นะ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 110,000 กิโลเมตรนะครับ เป็น push start นะครับกระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกบานข้างไฟฟ้านะ <coughs> นี่ภายในเหมือนกันนะครับเหมือนกับคัน ที่ผ่านมานะเหมือนกันหมดเลยนะครับรุ่นเดียวกันนะครับต่างกันแค่เลขไมล์นะเบาะหนังนะครับสีเบรดนะ นะครับ เหมือนกันนะครับทั้ง5คันนะคันนี้คันสุดท้ายละ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับคันนี้ โอเคนะครับคันนี้เดิมนะยังไม่มีการทำสีนะครับคานเดิมครับผมนะฝาเดิมนะ แต่มีตำหนินิดนึงนะครับแต่ว่า เราจัดการให้นะครับผมส่วนด้านท้ายนะ ด้านท้ายก็ เดิมๆนะครับยังไม่เคยทำสีเลย นะทั้งสองฝั่งนะ ห้องสัมภาระก็ยาแนวเดิมนะครับผม นี่นะ5คันนะครับสวยทั้ง5คันเลยนะครับผม จะต่างกันแค่เลขไมล์ครับรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับเครื่อง 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะครับ ทั้ง5คันเลยนะในโกดังรถเริ่มทยอยเข้ามาแล้วจะเข้ามาในเดือนนี้ทั้งหมด200คันนะครับ ใครที่ สนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับรถยนต์ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2018 ครับผมครับผมก็พาเดินดูกันครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 คันนะครับผมแต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จน สิ้นถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ทั้งหมด 200 คันนะครับ โดยประมาณนะ แต่ก็ถ้าจะให้พูดถึง เข้ามาจนถึงปลายปีเลยก็ประมาณ 700 คันนะครับผม สำหรับรถยนต์ TOYOTA ALTIS นะ มันจะค้ากันมานะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.6G แล้วก็ 1.8 รุ่น E นะ5 คันนี้เข้ามาก่อนนะครับ เป็น 1.6G นะ ก็ ราคาสำหรับราคานะครับ เลขไมล์เกิน 100,000 ราคาจะอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับผมนี่นะ ก็ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ หรืออยากจะ มาดูรถ ตัวจริงนะครับ มาดูรถคันจริง ๆ เลยนะครับ ได้มาสัมผัสได้มาจับนะครับ ก็ ของผมอยู่ที่ บางพลีนะครับ สมุทรปราการนะ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ เป็นโกดังนะนี่นะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับผมก็ รถยนต์อันติสก็ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้นะเผื่อแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดว่า มีเข้ามาอีก ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ชมกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำการนัด เข้ามาดูรถกันอีกทีนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็นะครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ